ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้มีโอกาสมาพบกับบรรดาท่านทั้งหลายอีก หวังว่าท่านคงยังไม่รำคาญที่จะฟังเรื่องของคนพาลต่อไป นี่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าพระพุทธเจ้าช่วยโลก เพื่อทรงแนะนำว่าจะจงอย่าคบคนพาล เมื่อพูดถึงคนพาลในลักษณะที่หนึ่งคือมีความโหดร้าย เราก็ต้องพูดกันต่อไปสักนิดดีไหม นี่คุยกันในฐานะที่เราเป็นเพื่อนร่วมประเทศกัน ไม่ว่าเป็นเพื่อนร่วมโลก ในฐานะที่เรามีความรู้สึกเสมอกัน ว่าคนทุกคนรักความสุขเกลียดความทุกข์เหมือนกัน แม้ว่าท่านทั้งหลายที่เข้ามานับถือพระพุทธศาสนาก็ดี ยังไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาก็ดี ก็ลองมาช่วยกันคิดอย่าเพิ่งเชื่อบุคคลผู้พูด เพราะผู้พูดนี้ความจริงไม่ใช่เป็นคนวิเศษวิโสอะไร ไม่ใช่ว่าจะเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตในพระพุทธศาสนา เป็นได้เพียงเห็นเขาปฏิบัติกัน ฟังพระท่านเทศน์บ้าง อ่านหนังสือที่อ้างว่าเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง แล้วก็มาใคร่ครวญดูเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู เป็นสิ่งที่ควรจะนำมาคิด เพราะว่าเป็นคำสอนที่พระศาสดาองค์เดียวพระศาสดาก็แปลว่าครู องค์เดียวที่ไม่มีการบังคับ ว่าคำสอนนี้ใครจะปฏิบัติตามก็ได้ไม่ปฏิบัติตามก็ได้ ด้วยการบังคับถือว่าเป็นการริดรอนปัญญาหรือว่าริดรอนศรัทธาของผู้ปฏิบัติ อย่างสมัยนี้ทางกฎหมายก็ถือว่าทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพทางด้านจิตใจ ทางด้านกฎหมายเขาเอาทางร่างกาย แต่จิตใจเขาว่ากันเขาลงโทษกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงมีความเห็น ว่าไม่ควรจะริดรอนกันในด้านจิตใจ และเมื่อว่าถึงลักษณะคนพาลในวันที่แล้วว่าคนพาลมีลักษณะมีใจโหดร้าย เมื่อเขามีความโหดร้ายเขาก็ต้องมีความทุกข์ ว่าความร้ายเป็นอารมณ์ที่เผาผลาญจิตใจไม่ให้มีความสุข ในเมื่อท่านผู้นั้นท่านเป็นผู้ร้าย ใจของท่านไม่มีความสุข เราไปคบกับท่านปฏิบัติกับท่านใจเราก็ไม่มีความสุข พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าจงคบบัณฑิตเสียเป็นคนที่มีอารมณ์ประกอบไปด้วยความเมตตาปราณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งโทษของคนร้ายคือคนพาลนี่ที่มีคนเป็นคนใจร้าย ทำลายเศรษฐกิจของประเทศชาติให้พินาศลงไป ไม่ใช่แต่ว่าจะเป็นผู้ทำลายความสุขของบรรดาปวงชนเท่านั้น ทำลายความสุขของบุคคลอื่นด้วยทำลายความสุขของตนเองด้วย ก็เหมือนกับที่ท่านจะคงคิดได้ว่าเมื่อวันก่อนผู้พูด ได้มากล่าวว่าในเมื่อคนที่มีจิตคิดชั่วมีอารมณ์ร้ายทำร้ายร่างกายคนอื่น เขาก็ต้องถูกประหารถูกการแก้มือ ใครเขาจะนอนนิ่ง เมื่อเราร้ายได้เขาก็ร้ายได้เหมือนกัน เมื่อเขามาร้ายกับเราได้เราก็ร้ายกับเขาได้เหมือนกันอันนี้เป็นอารมณ์ธรรมดาของบุคคลทั่วไป และก็ส่วนใหญ่บุคคลที่เข้าไปแก้แค้นประหาร ถ้าท่านผู้คนเดิมคนร้ายก่อนมาทำร้ายเพียงร่างกาย ท่านผู้แก้มือฆ่าเขาผู้นั้นตายก็เลยกลายเป็นผู้ร้ายอีกด้วยถูกลงโทษหนัก เป็นอันว่าการคบหาสมาคมกับคนที่มีจิตชั่วคือมีอารมณ์ร้ายไม่มีประโยชน์ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ ไม่มีความดีมีแต่ไม่มีโทษ ตอนนี้ไปขอพูดเรื่องอารมณ์ร้ายสักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะพูดถึงว่าโทษหนัก การคบคนชั่วแบบนั้น เขาบังคับให้เราคบหรือว่าเราพอใจในการคบ ขอบรรดาท่านทั้งหลายจงอย่าโทษคนอื่น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนได้ตนเองไว้ใจเราเป็นเรื่องสำคัญ การที่จะคบหาสมาคมกับท่านพวกนั้น คนที่มีใจร้าย เราพอจะหลีกเลี่ยงได้ ถ้าเขาหากจะบังคับให้เราคบกับเขาโลกทั้งโลก เรามีสิทธิ์ที่จะเลี่ยงไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ให้พ้นไป แต่ความจริงการจะคบนั้นมันอยู่ที่ใจ ใจเราพอใจเท่านั้นจึงจะคบ ถ้าเราไม่พอใจเราก็ไม่คบก็ได้ แต่เรื่องคนอื่นที่จะมาชวนเรานี่ความจริงผู้พูดเห็นว่าไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจของเราอย่าไปคบกับอารมณ์ร้ายเข้า ถ้าใจของเราไปคบกับอารมณ์ร้ายเห็นว่าการประหัตประหารบุคคลอื่นเป็นของดี การทำร้ายร่างกายคนอื่นเป็นของดี การเบียดเบียนการแกล้งให้บุคคลอื่นเป็นมีความทุกข์เป็นของดี ถ้าใจมีอารมณ์คิดอย่างนี้เราไม่มีทางหลีกเลี่ยง พาลภายนอกคือคนพาล เขาจะมีสันดานชั่วยังไงก็ตามทีจะมีอำนาจมากยังไงก็ตามที เราพอหลีกพอหนีเขาได้ แต่ถ้าว่าใจของเราเป็นพาลนี่เรามันหนีไม่พ้น ฉะนั้นองค์สมเด็จพระทศพลจึงทรงแนะนำให้ควบคุมกำลังใจ ว่าจงอย่าทำใจของเราให้เป็นใจพาล คิดอยากจะประหัตประหารทำร้ายบุคคลอื่น ถ้าใจของเราเป็นใจพาลแล้วเราจะหาความสุขอะไรไม่ได้เลย แล้วเราก็จะหลีกเราก็จะหนีจะไปให้พ้นอารมณ์พาลนั้นมันไม่ได้ ร่างกายจะไปถึงไหนใจมันก็ไปถึงนั่น ฉะนั้นองค์สมเด็จพระภควันจะให้ควบคุมกำลังใจเป็นสำคัญ สำหรับกำลังใจของเรานี้จะหลีกเลี่ยงจากความเป็นใจพาลได้คือจะเป็นใจของบัณฑิตคำว่าบัณฑิตแปลผู้รู้ หรือว่าแปลว่าผู้ดี บัณฑิตนี่เขาแปลว่าผู้ดี คือมีอารมณ์ใจดี ไม่มีความโหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติ มีอารมณ์แช่มชื่นเป็นที่น่ารัก ก่อนที่จะพูดถึงบัณฑิต เราก็มาพูดกันถึงโทษของคนพาลเสียก่อน ว่าคนพาลที่จะทำให้เราเดือดร้อน หรือว่าถ้าเราเป็นพาลทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนและเราก็เดือดร้อนด้วย ความจริงการเดือดร้อนเฉพาะบุคคล ก็ทำลายทรัพย์สินลงไปมาก ทำลายเศรษฐกิจทำลายความ เป็นอยู่เป็นสุข ทำลายความเจริญรุ่งเรืองของคนของประเทศชาติไม่น้อยเหมือนกัน ถ้าต่างคนต่างโหดร้าย คิดประทุษร้ายซึ่งกันและกัน โลกทั้งโลกจะหาความสุขไม่ได้ที่พูดนี่เป็นสายของธรรมะ จะไม่ยกตัวอย่างของประเทศและบุคคล เพราะเกรงว่าจะเป็นการเสียดสีกัน ก็พูดแต่เพียงกลางๆว่าถ้าท่านอยู่บ้านเดียวกัน ต่างคนต่างคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันท่านจะนอนหลับไหม อารมณ์ใจของท่านมีความสุขไหม ถ้าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่หมู่เดียวกัน ต่างคนต่างคิดเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน คนในหมู่บ้านนั้นจะมีความสุขไหม ถ้าอยู่เป็นเมืองและอยู่เป็นประเทศ ต่างคนต่างเป็นคนที่จะคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกัน อย่าคิดว่าบ้านนั้นหมู่นั้นเมืองนั้นประเทศนั้นจะมีความสุขและมีความเร่าร้อน ขอให้ท่านผู้ฟังใช้ปัญญาพิจารณาดู เป็นนั้นว่าคนใจร้าย ลักษณะของคนพาล ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าไม่ดี แต่ว่าคนประเภทนี้ทะเลาะกันในบ้านบ้านทั้งบ้านไม่มีใครถูกกันไม่มีใครเป็นมิตรเป็นแต่เพียงศัตรูกัน เพราะอารมณ์ใจเป็นพาล เรามาคิดดูว่าบ้านนั้นเขาก็จะหาความสุขไม่ได้ สุขภาพทางร่างกายก็ดีสุขภาพทางจิตใจก็ดีจะเสื่อมทราม เพราะเวลานอนก็นอนสะดุ้งพักผ่อนไม่มีความสุขต้อง ระบาดระวังกันอยู่เสมอ เมื่อต่างคนต่างระวังต่างคนต่างระแวงต่างคนต่างคิดทำร้ายกัน การกินก็ไม่เป็นสุข กินก็ต้องเหนียวหน้าเหลียวหลัง นอนก็ต้องระวังพร้อมเต็มไปด้วยความสะดุ้งนอนหลับไม่สนิท กิจการงานที่จะพึงทำก็ไม่สามัคคีกัน ต่างคนต่างทำต่างคนต่างระมัดระวัง ต่างคนต่างระแวงเป็นนั้นว่างานก็ทำได้ไม่สมบูรณ์ อาการอย่างนี้เกิดขึ้นคนในบ้านนั้นเขาจะมีทรัพย์สินสมบูรณ์ไหม เป็นอันว่าไม่สมบูรณ์ เพราะอะไรงานไม่สะดวก นี่ถ้าอาการอย่างนั้นมันเป็นทั้งหมู่บ้าน หมู่บ้านนั้นจะมีลักษณะเป็นยังไง ก็เหมือนกับบ้านนั้นนั่นแหละหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน การทำมาหากินก็ไม่สะดวกการจะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกนอนก็สะดุ้งหวาดหวั่นกินก็ไม่ค่อยจะได้ เพราะนอนไม่หลับกินมันก็ไม่ได้สุขภาพก็เสื่อมโทรม นี่เป็นอันว่าหมู่บ้านนั้นทั้งหมู่บ้าน เศรษฐกิจก็ไม่ดีกำลังจิตใจก็เสื่อมทราม สุขภาพก็ไม่ดีเป็นอันว่าหาความสุขไม่ได้หมู่บ้านนั้นจะเต็มไปด้วยความยากจนขัดสน เพราะมัวแต่ระแวงระไวซึ่งกันและกันจะมาทำร้าย จะออกไปหากินกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นก็ไปไม่ได้ เกรงว่าพวกอีกพวกหนึ่งจะมาทำร้าย เอาแค่นี้พอดีอย่าง แต่หากว่าเป็นทั้งเมืองล่ะ ถ้าคนทั้งเมืองไม่ถูกกันประเภทนี้ เมืองนั้นทั้งเมืองก็จะหาความสุขอะไรไม่ได้ เป็นนั้นว่าเศรษฐกิจทั้งเมืองก็ถอยหลังลง ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ทั้งประเทศ จะไม่ขอพูดทั้งโลก หรือว่าจะช่วยโลกก็ได้เป็นทั้งโลกโลกนั้นทั้งโลกก็เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนเป็นโลกที่ไม่มีความสุข เรามามองกันทางด้านเศรษฐกิจ ว่าคนพาลสันดานหยาบที่มีใจโหดร้าย คิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันทำลายเศรษฐกิจของบ้านเมืองอะไรบ้าง เป็นนั้นว่าคนที่คอยจะคิดฆ่ากันต้องซื้อสรรพาวุธ ต้องเงินไปซื้อสรรพาวุธไว้ป้องกันตัวและไว้คิดประหัตประหาร เงินที่ต้องเสียไปในด้านของสรรพาวุธนี่ สมมติว่าคนไทย43ล้านคน ต้องจ่ายเงินค่าอาวุธคนละ1 บาทเราก็ต้องเสียเงินไปสูญเปล่าที่มาสร้างประโยชน์ถึงความสุขทางร่างกายและจิตใจ ไป43ล้านบาท แต่หากว่าเราจะต้องเสียเงินคนละ10 บาทเพื่อเป็นการซื้ออาวุธ ต้องสูญเสียไปเท่าไหร่ และอาวุธแต่ละชิ้นราคา5 บาท10 บาทมีที่ไหน ถ้าซื้อปืนมาก็เสียใหญ่ เพราะอะไรปืนหนึ่งกระบอกราคาเท่าไหร่ กระสุนหนึ่งนัดราคาเท่าไหร่ปืนหนึ่งกระบอกซื้อมาแล้วนานกว่าจะหมด กว่าจะใช้ไม่ได้แต่ว่ากระสุนที่เสียไปแต่ละนัดราคามันเท่าไหร่ นี่จะเห็นว่าเป็นเพียงคิดการป้องกันตัว ทรัพย์สินที่หามาได้ที่เราจะมาบำรุงบำเรอความสุขของร่างกายและครอบครัว เอามาซื้ออาหารบริโภคมาซื้อเครื่องแต่งตัวมาซื้อรถยนต์สำหรับใช้ จ่ายกระแสค่าไฟฟ้าเพื่อความสว่าง เป็นการบำรุงบำเรอความสุขให้มีจิตร่างกายสบายจิตใจเป็นสุขก็ต้องสูญเสียไปนับเป็นจำนวนหลายเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน นี่เฉพาะชาวบ้านต่อชาวบ้านที่มีความโหดร้ายต้องระแวงระวายซึ่งกันและกันเนื่องในการประหัตประหาร นี่ก็ต้องมองดูกันต่อไปว่าบ้านเมืองมีรัฐบาลเป็นผู้ปกครองบริหารประเทศ ที่ต้องมีรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศเพราะอะไรก็เพราะว่าคนเราเป็นคนพาล มีสันดานหยาบ ถ้าเป็นคนดีเสียทั้งหมดก็ไม่ต้องมีรัฐบาลขึ้นมา และคณะรัฐบาลแต่รัฐบาลแต่ละคณะเราต้องจ่ายเงินเดือนเงินดาวให้ท่านเท่าไหร่ ต้องจ่ายค่าพาหนะต้องจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงต้องจ่ายเบี้ยค่าประชุมการประชุมเท่าไหร่ และยิ่งกว่านั้นท่านที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาล ถ้ารัฐบาลชุดนั้นมีความละโมบโลภมาก มีความคิดคดทรยศต่อประชาชน ไม่ความซื่อสัตย์สุจริต รับสินบายค่าสินบนเราก็ต้องสูญเสียเงินประเภทนี้ไปเป็นจำนวนนับไม่ถ้วน นี่เป็นอนุว่าความโหดร้ายของบุคคล เป็นปัจจัยให้ทำลายเศรษฐกิจที่เราจะพึงหาได้ที่เราต้องเสียภาษีก่อนก็เพราะอะไร เพราะว่าเรายังดีไม่พอ เมื่อดีไม่พอก็ต้องจ้างคนเข้ามาควบคุมพวกเรา แต่การจ้างคนมาควบคุมคณะรัฐบาลชุดเดียวเราเสียเงินไปเท่าไหร่ เมื่อมีรัฐบาลแล้วก็ต้องมีสภา ในสภานั้นเราจ่ายเงินไปวันละเท่าไหร่ คิดกันเป็นวันวันละเท่าไหร่ปีหนึ่ง365 วัน มีสภาแล้วรัฐบาลก็ต้องมีที่ปรึกษา คณะที่ปรึกษาของรัฐบาลเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่ นอกจากนั้นก็ต้องตั้งกระทรวงทบวงกรม กระทรวงกระทรวงหนึ่ง หรือกรมกรมหนึ่งเราจ่ายเงินไปวันละเท่าไหร่ ต้องมีจังหวัดต้องมีอำเภอต้องมีตำบลอะไรพวกนี้ เราต้องจ่ายเงินเท่านั้นทั้งนั้น เป็นอันว่างบประมาณของประเทศปีหนึ่งตั้งหลายหมื่นล้าน ที่เราต้องเสียไปก็เพราะว่าใจของพวกเรามันไม่ดี ที่พูดมานี่ก็พูดเฉพาะใจคนไม่ดีนะแต่คนดีก็ต้องขอประทานอภัย ถ้าต่างคนต่างมีกำลังใจดีซะทุกคน ไม่ประทุษร้ายซึ่งกันและกันต่างคนต่างหันหน้าเข้ามาเป็นมิตร ตามที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่เราเรียกกันว่าพระพุทธเจ้า คำสอนของพระองค์ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาศาสนาแปลว่าคำสอน ไม่ว่าแดนใดหมู่ใดคณะใดทั้งหมดมีศาสนาทั้งนั้น เขากล่าวว่าลัทธินั้นไม่มีศาสนาลัทธินี้ไม่มีศาสนาอันนี้ไม่เป็นความจริง ถ้าเขาไม่ตั้งศาสนาขึ้นมาแล้วเขาไม่มีศาสนาแล้วเขาตั้งลัทธิไม่ได้ ศาสนาก็คือคำสอน คำสอนของคณะใดหมู่ใดก็ตามที่สั่งให้ประหัตประหารเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมโลกร่วมประเทศร่วมคณะร่วมบ้านซึ่งกันและกัน คำสอนของลัทธินั้นเป็นคำสอนที่ท่านควรจะรับไว้ไหม ก็เป็นอย่างว่านั่นแหละถ้าเรารับไว้โลกนี้ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ เป็นอันว่าท่านทั้งหลายคงจะเห็นแล้วว่าถ้าลักษณะของความเป็นพาลมีอยู่ที่ไหน ทำลายความสุขที่นั่นทำลายเศรษฐกิจที่นั่น ที่เราเองชาวบ้านทั้งหมด ต้องระวังระวัยป้องกันภัยที่เกรงว่าบุคคลผู้หนึ่งผู้ใดคณะหนึ่งคณะใดจะมาทำร้ายร่างกายพวกเรา เรา43 ล้านคนก็ต้องเสียเงินไปไม่รู้กี่หมื่นล้าน เพื่อเป็นการป้องกันตัว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินที่เราต้องจ้างบุคคลเข้ามาบริหารควบคุมเรา เริ่มตั้งแต่รัฐบาลลงมา จนกระทั่งถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นี่ก็เป็นผลรายได้จากพวกเราที่ได้เข้ามานั่นเอง จ่ายไปเป็นหมื่นล้าน ถ้าจำนวนเงินหมื่นล้านนี้ไม่ต้องจ่ายไปเราไม่ต้องเสียภาษีอากร ความเดือดร้อนอย่างนี้มันก็ไม่มี ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงแนะนำ ว่าจงอย่าคบคนพาล อย่างหนึ่ง แล้วก็จงอย่าคบอารมณ์พาลอย่างหนึ่ง ความจริงคนพาลหลีกเลี่ยงได้แต่อารมณ์ที่เป็นพาลเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ วิธีที่จะไม่คบคนพาลก็คือต่างคนต่างไม่คบอารมณ์ที่เป็นพาล ทำลายความโหดร้ายซึ่งกันและกันเสียที่จะคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกัน หันหน้าเข้ามาคบบัณฑิตคือจิตที่ประกอบไปด้วยความเมตตาปราณี เพราะว่าลักษณะแห่งการโหดร้ายนี้เราจะพ้นไปได้ด้วยความเมตตาคือความรัก กรุณาความสงสารช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามานั่งมองอีกสักนิดหนึ่งถึงผลที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ท่านบอกว่าทุกคนจงเว้นจากความโหดร้ายคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกัน คิดประหัตประหารซึ่งกันและกันเว้นจากการคิดที่จะเป็นศัตรูซึ่งกันและกันซึ่งกันและกัน เมื่อเราไม่คิดจะเป็นศัตรูไม่คิดประหัตประหารซึ่งกันและกันแล้ว มีอารมณ์อย่างหนึ่งที่เข้ามาแทนที่ นั่นก็คือเมตตาความรักกรุณาความสงสาร และก็มุทุตาไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันเห็นใครได้ดีพอยินดีด้วย ถ้าคนทั้งโลกต่างคนต่างรักกัน ท่านทั้งหลายลองมองดู ว่าอารมณ์ของคนทั้งโลกจะเป็นอารมณ์ที่มีความสุขและมีความทุกข์ ถ้าคนทั้งโลกมีความสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่คิดประทุษร้ายกันแต่ว่าคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ใครมีอะไรบกพร่องเดือดร้อนอย่างไหนคนใดที่มีความสามารถเข้าช่วยเหลือเกื้อกูลทันที อาการอย่างนี้ถ้าปรากฏขึ้นโลกของเราจะเป็นสุขและเป็นทุกข์ ประชากรทั้งหมดจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เราจะต้องจ้างรัฐบาลไหม ที่คอยควบคุมไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันเงินประเภทนี้เราไม่ต้องเสียค่าจ้างค่าอ่อน ภาษีอากรทั้งหมดเราก็ไม่ต้องเสีย ในเมื่อเราไม่ต้องเสียภาษีอากรเราไม่ต้องจ้างคนเข้ามาควบคุมเรา เพราะว่าคนทุกคนต่างรักกันทั้งหมดในโลกนี้เอาทั้งโลกก็แล้วกัน มาช่วยโลกนี่ไม่ว่าประเทศไหนทั้งหมดในโลกต่างคนต่างรักกันเห็นหน้ากันก็รักกันเหมือนกับพี่กับน้อง เหมือนพ่อรักลูกแม่รักลูกลูกรักพ่อรักแม่สามีรักภรรยาภรรยารักสามี เริ่มรักที่แรกเต็มไปด้วยความชุ่มชื่น ของบรรดาสตรีกับบุรุษฉันใดเรามีความรักกันฉันนั้นทั่วโลก เมื่อโลกนี้ต่างคนต่างรักกันเราจะมีอันตรายมาจากไหน สรรพาวุธต่างๆไม่ต้องเสีย อันตรายต่างๆมันไม่มีเนี่ยมันก็มีแต่ความสุข เรื่องการระแวงระวังระไวกันก็ต้องไม่มี เราก็ไม่ต้องไปจ้างเอาคนมาเป็นเจ้าเป็นนายเรา มาควบคุมเรา นี่ถ้าเรารักกัน ถ้าเพิ่มความสงสารซึ่งกันและกันขึ้นมาอีก ใครมีความทุกข์ด้านไหนพร้อมที่จะช่วยเหลือกันทันที แต่เห็นว่าใครเขามีความดีมีความเจริญรุ่งเรืองกว่าเราเราก็ไม่อิจฉาริษยาเขา ถ้าทุกคนในโลกเป็นอย่างนี้บรรดาท่านผู้รับฟัง ฟังแล้วก็นั่งหลับตาคิดตาม ว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นโทษหรือว่าเป็นคุณ ถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นโทษโปรดติดต่อ มาทางผู้พูดด้วย ว่าจะได้แก้ไขว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรตอนนี้เป็นโทษ ว่าสอนให้คนรักกันไม่ประหัตประหารซึ่งกันและกัน มีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันตามกำลังที่จะพึ่งช่วยเหลือกันได้ไม่นิ่งดูดาย เห็นคนไหนมีความทุกข์ช่วยเหลือทันที ถ้าการอย่างนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ ช่วยชี้แจงมาให้ทราบด้วยตักเตือนด้วยเพราะว่าผู้พูด ไม่ใช่นักปราชญ์ และก็ไม่ใช่เป็นคนฉลาด เป็นแต่เพียงอ่านแล้วก็เข้าใจว่าเป็นความดี ตอนนี้จะชื่อว่า จะเห็นได้ว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ที่ชื่อว่าพระพุทธศาสนา ในข้อที่ว่าพาลต้นแต่ความจริงลักษณะของพาลนี่มีมาก ก็จะขอแนะเอานำมากล่าวกับบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังเฉพาะโดยย่อพอได้ความ เป็นแนวทางปฏิบัติเพราะว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคแนะนำไว้ถึง 84,000 หัวข้อด้วยกัน 84,000 หมวดด้วยกันสำหรับวันนี้บรรดาท่านผู้รับฟัง ประโยชน์อันใดจะมีกับท่านบ้างสำหรับในลักษณะที่เราไม่คบคนพาล ว่าโทษของการคบคนพาลมีโทษแบบไหน และก็คุณประโยชน์ของการคบบัณฑิตคือคนดีที่มีใจประกอบไปด้วยความเมตตาปราณี ถ้าคนทั้งโลกนี้เป็นบัณฑิตจะมีความสุขเพียงใดขอท่านทั้งหลายผู้รับฟังได้โปรดพิจารณาเอง สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี